สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เฮ็ดกะปู แม่ว่าสิเฮ็ดลาบปูนะครับ ไปดูคุณแม่กัน
ผู้เลือกมาหน่อย เลือกกระปูออก
เฮ็ดหยังแม่เนี่ย
คือลาบกระปูจ้า
ลาบปู
แกะปูเอาไปตำแล้วก็จะมาลาบ
อันนี้แม่กับพ่อไปขุด อันนี้แยกแล้ว กรอบๆ เอาไปตำเพื่อนบ่แม่เนี่ย
ตำ คือมันเอาไปตำตัวนี้เขาจะแกะเอามัน กระดองมันคือเขามาแกะเอามัน
เบิ่งมันเหลืองๆเลยครับ จีเด้เนาะนี่ จีแล้วก็ใส่น้ำปลา ข้าวเหนียวจ้ำในดองมันบัดนี้ จะแซ่บคักเหลืองๆเลยไหม อันนี้ก็เอาไปตำแม่ว่าไปตำก็ใส่เครื่องลาบเครื่อง
แม่น
คือกันนี่บ่แม่คือกันกับเครื่องลาบเครื่องอิหยังลาบทั่วไปนี่บ่
คือเฮาลาบเนื้อ แม่นคือเฮาลาบเนื้อลาบ ปลาลาบหยังนี่ล่ะ แต่มันทำเป็นกระปู
ปรุงคือกันกับลาบทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้เขาจะเป็นเอาใส่ปูนาเนาะลาบ แม่เลือกเก็บออกมาอันนี้จะเอาไปใส่นี่
ไปดอง
อ๋อ ตัวนี้จะเอาไปดองครับเนี่ย ดองไว้ใส่ตำบักหุ่ง ได้สองเมนูเลย ได้ทั้งลาบได้ทั้งดอง
มันตัวน้อยเขาเลือกเอาไว้ดอง
อันนี้จะดองเอาไว้ดอง อันนี้เอาไว้ลาบเอาเดี๋ยว มาเบิ่งตอนแม่ลาบครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะรสชาติสิออกมาแบบใด
เดี๋ยวตอนลาบเจอกันจ้า เดี๋ยวตอนลาบก็เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> โอเคครับผม
เอาต้องแม่ว่าสิมาเบิ่งแต่ตอนคน
นี่ อันนี้แ
แค่เอามัน
ค่เอามันปู
แค่เอามันปู
เอาไว้ใส่ทั้งน่ะใส่สุดท้ายปะ
ใส่ลงในหม้อล่ะ
ใส่ลงในหม้อแค่เอามันเหลืองๆมันใส่ในหม้อ
ให้มันสุกเฮาก็คั่วเอาไปคั่วใส่เนื้อมันให้มันสุก เฮาจั่งปรุงลงมาปรุงเครื่อง คือตัวนี้แค่เอามัน
เหลืองๆเลย มันเหลืองๆเลย ต้องใช้เวลาแน่เนาะตัวนี้ เพราะว่าดองมันน้อย นั่งเคลียร์อยู่นี่แหละ
บ่ว่าแล้วใส่เวลาแน่ เพื่อความอร่อย เพื่อความมันเราต้องใช้เวลาหน่อยอดทนหน่อย มันจะได้รสชาติแซ่บนัว ที่เด็ดมันอยู่ในกระดองนี่แหละพี่น้องเอ้ยความแซ่บความนัวมัน
เดี๋ยวขั้นตอนสิปรุงแม่เอิ้นนี่เด้อ
เออเดี๋ยวสิเอิ้นมาแล้ว
ตอนปรุงอะ
หลายๆไม้ค่ะไปค้นให้แม่ได้ไหมมันติดหม้อแล้ว มันเดือดแล้วค้นให้แม่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเอาข้างไฟไว้แล้วบ่เนื้อมัน
ข้างไว้แล้วตัวเนื้อมันแม่ข้างไว้แล้ว ให้มันสุกแล้ว
ว้ายได้ใส่เสื้อแล้ว
เปิดไฟคั่วผู้ใดจะเห็นหู
เฮ็ดหยังนี่บ่
ฮะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยัง สวัสดีครับนั่งเล่น
ว่ามันจดหวย
บ่ได้จดหวยดอก
<laughs>
บ่ได้ซื้อหวย
เขียนคำไว้ คำขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนี่ครับ
เขียนยังบ่ทันแล้วดอก
คำขึ้นบ้านใหม่ มาเด้อครับ13 มกรา 67โอ้โหมืดตึ๊บเลย มองไม่เห็นเลย
ก่อนยังนี่
มองไม่เห็น
ขอตรวจกันหน่อยถึงหยังเนาะ
มืด บ่ได้
ไปเสียไฟคั่วบ่ต้องแก่
ไฟครัวบ่ได้เปิด
พูน ขอตรวจเบิ่งได้บ่เอาตรวจ
ดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบกับปูเด้อค่ะเด้อนี่คือไอ้ เนื้อปูที่เฮาไอ้คนให้มันแข็งแล้วจ้านี่เนื้อปูที่เฮาคนให้มันแข็งแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาใส่พวกเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าก็จะมีหอมแดงโอ้ยไอ้หอมผักชีต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงบักนาว พริกป่น ผงนัว น้ำปลาข้าวคั่ว มีแค่นี้ล่ะจ้ะ มาเริ่มวิธีปรุงกันเลยจ้ะ อันแรกเขาก็ใส่ข้าวคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะให้มันหอม ใส่เล็กน้อยข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย พริกป่น พริกป่นก็ใส่บ่หลายดอกย่านเผ็ด เดี๋ยวคนเฮ็ดสิกินบ่ได้ เดี๋ยวบ่เผ็ดจังปรุงใหม่ เอาน้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลา ตามด้วย ผงนัว ผงนัวด้วยจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยบ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ พอ เอาก็มาใส่ บักนาว คนลาวเขาเอิ่นว่าลาบเนาะจ้ะเนาะ ลาบปู ลาบกระปูสุก คันเป็นแถวสกลนครเพิ่นจะลาบดิบลาบเหนียว เพิ่นจะเอิ่นลาบเหนียวแถวสกลนคร แต่แถวสุรินทร์ศรีสะเกษเฮาลาบสุกเด้อจ้ะเด้อ มะนาว2 ลูก ออกเปรี้ยวๆสักหน่อย แล้วก็ใส่พวกหอม โอ้ตัวนี้คือหั่น บ่ขาด แค่นี้แหละจ้ะคนให้เข้ากัน น่ะโอ้สีงามเนาะ
มันจะแซ่บนะ
เหลืองอุ้ยหุยอยู่ แต่ว่าพริกป่นเนี่ยว่าหน่อยโพดเด้ เนาะ
แม่นอยู่แต่แม่สิกินได้บ่ล่ะแม่น่าสิแบ่งไว้อีกถ้วยหนึ่ง
ให้แม่ตักออก ให้แม่ซีมก่อน
เออ
ซีมแล้วก็สิตักออกแล้วก็สิเอาพริกป่นใส่ให้พวกหมู่เพิ่นกินเผ็ดได้เนาะ แม่กินเผ็ดบ่ได้เด้อเคี่ยวหมากจ้าแสบปาก ใช้ละสอดซีมเฮา พ่อ เอาซอสมาให้แน่ขั้นแน่ สิได้ซีมรสชาติเป็นจั่งใด
มันก็เหมือนลาบเหนียวเลยล่ะมันก็เป็นเหนียว
บ่ลาบเหนียวมันจะเหนียวเลย
บ่
เออ อ้าวเดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะว่ามันจะขาดเหลืออะไร จืด
ใส่น้ำปลาเข้าไป
ใส่น้ำปลาเข้าไป ขาดเปรี้ยวด้วย
น้ำมีบ่ล่ะนี่ดิ
นี่ น้ำยังเหลือขนาดน้ำหลายๆยังผสมเลย มันหลายเนาะ
หลายปูมันหลาย
โอ้มันหลายอู้สันเมียกระเพชรล่ะ
นั่นแล้ว บ่ต้องใส่ก็ได้เอาพริกหน่วยมากิน
มันสิแซ่บบ่
ก็แซ่บคือกันแหล้ว ตำนั่นก็เผ็ดแล้วนะ
เผ็ด
เบิ่งแต่สีมัน
ใส่น้ำปลาร้าคุณหม่ำไปด้วยไหมสักหน่อย
ใส่ไหม น้ำปลาร้า
เหยาะน้ำปลาร้าคุณสักหน่อย
หม่ำแซ่บ น้ำปลาร้าหม่ำแซ่บมาก โครนโครน โอ้ยหอมอยู่เด้ เดี๋ยว ผมซิมมันก่อน เดี๋ยวซิมมันก่อนจังหน่อย
ก่อนมาทาใส่น้ำปลา
แม่น
แล้ว
ซิมมันครับ
เค็มแล้ว เป็นไง
แซ่บ
เหยาะน้ำปลาร้ามาจังหน่อย
ใส่จังหน่อยก็หอม
นี่เด้อจ้า ความแซ่บความนัวจ้า
น้ำปลาร้าตาหม่ำแซ่บเด้อครับเด้อใส่ได้ทุกเมนูครับ เหยาะเข้าไป
พอบ่
พอ หอม เพิ่มเข้าไป เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาร้าเข้าไปอีกหน่อยนึง
มันพอดีแล้วบ่
ผมว่าพอดีแล้ว
มันจืดบ่
เดี๋ยวชิมไหม
โอ้ย มันนัวบ่
นัวอยู่แม่ชิมมั้ง
ไหนชิมคำใหญ่ได้เผ็ด
เอา
สุดยอดจ้ะ อร่อย
แซ่บแล้วมันมาบัด
แซ่บแล้ว
เติมอูมามิเข้าไป
อร่อยแล้วจ้ะ
เนื้อพ่อกินแล้วบ่เนื้อพ่อย่าง
เนาะ
แซ่บแล้ว แซ่บครับ เรียบร้อย หอม
ใส่หอมแล้วบ่เนี่ย
ใส่เรียบร้อย เอา
อร่อย อร่อย อร่อย
เอามาเกลือ กะปิดฝาเนาะ บ้านใดมันปิดเขา ขาด
เรียบร้อยครับ
อิหยังบ่
บ่ขาด แซ่บแล้ว ลองชิมมั้ง
อันนี้แม่กะเผ็ด
ข้าวเยอะแยะเลย
แซ่บเลย
กินตั้งสองสามอันอยู่นี่
อื้อหือ แซ่บมาก แซ่บทะลุมิติ
เผ็ดบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลี เผ็ดอยู่
เนาะ
บักพริกก็เผ็ด
พอแล้วบ่ต้องเติมแล้วพริกนี่
มันเผ็ดล่ะ
อันเนี้ยบักพริกของอาตั้มเราซื้อมา นี่ของเฮาอยู่ข้างล่าง
แม่บายมันคนละสี
น้าต้อม
เอ้ย น้าต้อม น้าต้อมอยู่
น้ำจิ้มเนื้อวัว
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ใส่ปลาแดกหม่ำพร้อม
แม่น
อื้อหือ
เหยาะน้ำปลาร้าเข้าไปเพิ่มความนัว หอม อร่อย
ปลาร้าของ
ปลาร้าหม่ำแซ่บ หาซื้อมากินได้จ้ะเด้อ
ตามเซเว่นทุกสาขา
แซ่บจ้ะ แซ่บนัว
เซเว่นทุกสาขา
สปอนเซอร์เด้อ น้าหม่ำเด้อ เข้าแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
โปรโมทให้ได้ต้องเข้าได้ มันมาแต่ไสวะ
ลาบปู
บ้าน หอมมันยังอยู่
ลาบปูบ้านๆ เฮาแซ่บ
เดี๋ยว
แซ่บอีหลี
แม่บ่ได้มาใส่อีก
แซ่บคัก
กันก่อน
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
พากิน
ไปไป
ข้าวเช้าครับ
มากินข้าวเนาะ
บ้านพี่สิงห์ครับ
นะ
พี่สิงห์พากินข้าวเช้ามื้อนี้ มีลาบปูครับ ลาบปูนา
มื้อนี้ก็เป็นเมนูนี่เนาะ
ครับ
ลาบปูซิมมางั้น
ครับ ลาบปูนาฝีมือผู้ใดเฮ็ดครับพี่สิงห์
ฝีมือยาย
เขา
มือคุณแม่
เป็นไง
แซ่บโอ้ หอมตัวนี้
หอมบ่
ครับ นะครับ
แซ่บมาก เออ สกระเดาเข้าไปบาดนี้ มา
สามคน
จังบ่บาดนี้
ครับ
เคยกินบ่อัน
ใช่ใช่
มาจ้า ลาบปูนี่บ่ สวัสดีจ้า
ครับ
โอ้
มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
โอ้ นางเก็บอันดอกไม้อยู่นี่กัน
ซิมมังมัด
ครับผม
ซิมลาบปูบ้าง
นี่ของหมักด้วยครับเนี่ย ป่นปูนาครับ มันๆ ครับ
ไม้เขา
สุดยอดครับ ครับ ครับ
เป็นไง
ครับ มัน
มัน
ครับ ปูนาเนาะ
แจ่มมันวะ
ครับผม
ข้าวเหนียวเนาะ ปานเนาะ
นี่แหละบรรยากาศ
มากินข้าวเด้อครับเด้อ กินข้าวกับยามมื้อเช้ากับพ่อกับแม่ กับนายอัน นายมอด น้องไหม
จ้า มากินข้าวนำกันจ้า
ผักกระเดาเนี่ย
เดี๋ยวผมซิมมึง
ผักกระเดาแซ่บ
ขมอมลำ
ปั้นข้าว
เดี๋ยวว่า
เป็นยังไง มักไหมเนาะ มักเสียง
กัดเข้าคำแรกเสียงกินจ๊ะๆ เลย
ของแซ่บ
แซ่บเนาะ
ครับ
แซ่บคือสาวเฮ็ดอยู่จน
ธรรมชาติ
แซ่บอะ
เอาเช้าให้กินก่อนเด้
กระดูกหมูนี่เอาไปทางพุ่นนำแน่ นี่เอาใส่ผ้านี่ เออ นั่นแหละ มันสิบ่ถึง
แซ่บบ่แม่
แซ่บ จังซี่เลย
โอ้เลย
ฝีมือเจ้าของ
ฝีมือเจ้าของ พ่อแซ่บบ่พ่อ
แซ่บ แซ่บ หมด
ตอนนี้ส้มยาย ผมรู้สึกว่ามันสิโอโอแล้ว
เนาะ แซ่บ แซ่บ
โอนบ่แซ่บเลย ส้ม
โอ้ แซ่บ แซ่บเลย แซ่บกว่าอ่อมหมดเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยกิน
อ่อมก็แซ่บอีกแบบนึง อ่อมก็แซ่บอีกแบบนึง
แซ่บแบบ
อันนี้ก็แซ่บอีกแบบนึง
ลาบปู แซ่บอยู่เด้อลาบปูเนาะ อันเนาะ
ผมว่าเคยไปหาอยู่เนาะ มันไกลมาก เคยไปขุด
ยามฝนมันแม่นอยู่ มันไต่ขึ้นยามฝน
ขึ้นนำไฮ่นาหลาย
แม่นยามฝน แต่นี่มันยามแล้งมันต้องเข้าฮู เราต้องไปขุดเอา
ครับผม แต่ว่ามันเป็นจำศีล ช่วงนี้บ่มีน้ำ ก็ต้องไปขุด ทุ่งนา
เดี๋ยวสอด คำเขาแปรๆ แบนๆ ตุ้ย
แม่น แซ่บ เกลือผักกะเดาพร้อม
แต่คำบางใหญ่
ของแซ่บ
แซ่บ ของแซ่บ กระดำ โอ้ กระเดาขมๆ ลำๆ ถ้าแบบนี้ โอ้ย สุดยอด
แซ่บเลยล่ะ ลาบปูกัน
แซ่บ
มันหอมๆ เนาะ มันหอม หอมปู
มันกับปูมันก็หลาย
มันเต็มสีมันสิล่ะ สีมันเหลืองอร่ามเลย
แม่น
นานทีปีครั้งนะ ถ้ากลับไม่ได้กลับไม่ได้กิน บ้านนี้ เดี๋ยวว่าไข่ส้มแข้ว
วันที่ 11 สิไปรีบมาไว้ให้ ออมให้อีตูกิน บ่ได้กินโดนนะ อยาก นั่น โทรศัพท์ไป
โทรศัพท์อัน
เบอร์โทรมาพ่อ เบอร์โทรมา โอ้
ก็ควร ผัก เดี๋ยว
ผมเฮ็ดเป็นแบบซ้อนรับยังไง
ปั่นเข้า ใส่จังซี่เลย ใส่ซ้อนจังซี่เลย งานเนาะ
เขาเป็นมองๆ เท่าไหร่
แซ่บ
นี่บ่รถล็อกเข้าไปวะเนี่ย นี่บ่รถล็อกเข้าไป
รถอาจารย์
แม่น
แม่น รถอาจารย์
แต่ว่าลูกสาวเราท่านได้ผัวผู้ใดท่านคนละคน
แม่น แม่น
ลูกสาวเพิ่นสอนอยู่นี่ เพิ่นขี่รถเก๋งไปเลย
อ๋อ ที่
ขี่รถเก๋ง
อันนี้รถแม่เพิ่น
อันนี้แม่เพิ่น
อ๋อ นี่แม่เรา
อันสนใจสาวคู่ดิ
สนใจอยู่
รู้จัก
อืม
รู้จัก
ฮะ
รู้จัก
อัน
บ่จักเขาดิ
จักเขา
บ่จักเขาก็เรียนได้ตัว กันมัก
ทางเลยทางเฟซ
บ่เหลียวบ่ทันรู้จักไหม
โอ้ติดต่อกัน
กำลังสิติดต่อ
เพิ่นรู้จักอยู่บ่
อืม
บ่จักเขา
โอ้จักเขายังวะ
บ่เขาแหมเขารู้จักอันบ่
บ่รู้จัก
บ่ เขาบ่ได้เบิ่งเลยนะ
อ๋อกำลังสิจีบ
บ่ฮู้แล้วเนาะว่าเขาฮู้บ่ฮู้
บ่จักก็จีบกันได้คือเก่า
นี่เอาเด้ออันสิมาเป็นไอ้เขยอันสิมาเป็นเขยขอนแก่นเลยเอ้ย
โอ้ย
สีเกต
เขยศรีเกษเด้นี่
บ่อยู่ศรีสะเกษเด้อ
<laughs>
ตรงมา
อันมักสาวแล้วบาดเนี่ย
อ๋อผมจักเราข้าวเดียว ติดตัว
หมอดเด้อยากมาเป็น เขยศรีเกษบ่หมอด
ครับ หายุ่นครับไป
อยากอยู่ว่าซั่น
ไปซุ่มมองละ
หาอยู่
ว่าบางได้ก็ไป ว่าบางได้ก็ไป
มาอยู่บ่ศรีเกษ มาอยู่บ่ หาผู้สาวให้
ครับมันเหมือน คาดเราไว้ ยัง หาเงินกวนหมดละ
มันก็มีแต่ถือกันเนาะ
กินกับผักกระเดานี่แซ่บ
อืม
กันหมด
มันเข้ากันนะคิดว่า
แล้วก็ได้ชั่ว
ลาบปูกับผักกระเดา ดูซิว่ามันจะเข้ากันนะ
ไม่กินยาก ไม่เสียเลย
มันเข้าใส่สอนไว้เลย
ผมว่า ฮะบ่สิกินเหล้าแล้วมั้ย
บัว
ก็ไปยืมเงินเอาไปเลย
ขนม
เออกินแนวอื่นจะไปซื้อเรา
ท้องใส่บ่ดีแล้ว
จะกินหลายเด้อ
อาการเริ่มออกแล้ว
จะไปหากิน
อืม
มันเตือน
อันตรายเด้อคันได้เจ็บ
มันเตือนอะไรนี่
เตือนแล้ว
เตือนเทื่อนึงเทื่อสองบ่ฟังก็ สวัสดีชาวโลก
พี่น้องได้ฟังเพลงพญาโศกให้
จ้อยโศกบ่
เฮ็ดงานมาได้
ตัก
ไปซื้อกล้องใหม่นั่นตัว แม่นตัว
ตั้งใจตัว เก็บเงินเก็บทอง เซากินเหล้ากินยา อยากได้หยังก็สิได้ตัว
ครับ
บ่มีแนวแบ่งแนวปัน ปันก็สิได้ตัว
เออ เนี่ย เงินหาซื้อเอานะ <laughs> เห็นเลย
เออ หยังก็ซื้อซั่นตัว
ครับ
สำคัญเฮากินเหล้านี่ติ
บ่กินได้อยู่ แต่เฮาก็ผ่อนๆ ลงแน่ เฮาอย่านำ
บ่นี่ผ่อนบ่ได้คันได้กิน
ครับ
ต้อง
เรียกเตือนเลย
ต้องเบรกๆ จักหน่อย ครับ คือเฮากินอยู่ บ่แม่น
พ่อได้กินอยู่ โอ้
แต่กี้เรากินอยู่ แต่เราเลิกแล้ว เราเลิกมาได้ตั้งแต่ โอ้ ได้หลายปีแล้ว 20 30 ปีแล้ว
ครับ
เราบ่กิน บอกถึงสมัยเป็นหนุ่มเรากินอยู่
คนอยากเบรก
สมัยเป็นหนุ่ม ห้วย
สมัยก็โกง
เปิดเพลงเต้นอยู่หน้าฮ้านพู้นแหล้ว
ครับ
เขามีหมอลำหมอหยังสิไงกุ้มอยู่หน้าฮ้านพู้น
ครับ
หาล็อกเก่าได้ก่อน
เราเอาหมดทุกอย่าง
ครับ
ยาแม่นเบิด มันดีแล้วหูขึ้นได้ แต่ว่ากินไปบ่มีประโยชน์
มันก็บ่มีแล้ว กินหลาย กินหลายบ่มีประโยชน์เด้ คันกินน้อยน่ะ ใครแน่เป็นยา กินน้อยแก้เจ็บเส้นเจ็บเอ็น
คันจะกินแล้วมันคำว่าสิเป็นยาบ่มีเนาะหมอด
ครับ
คำว่ายาไว้ทีหลังมันเห็นหมดละ เอาความเมาไว้ก่อน
มันก็สนุกสนานเนอะ
เอาอิ่มแล้วครับบาดนี้ แซ่บ แซ่บบ่อัน
แซ่บครับผม
หมอดแซ่บบ่
แซ่บครับอ้าย
แซ่บ
แซ่บ
เมนูมื้อนี้ก็ฝีมือแม่
ครับ
เมนูลาบปู
ลาบปูนา
ลาบปู ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ แซ่บอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า